เห็นเกิดดับ เห็นการเจริญการเสื่อมของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้
คำถามข้อที่สองค่ะ ถึงหนูจะไม่อินกับเรื่องต่างๆตามคำถามข้อหนึ่ง แต่ในใจหนูยังรู้สึกค้างคากับคนคนหนึ่ง ที่ก่อนนั้นเคยรู้สึกรักและห่างกันไป ความรู้สึกมันไม่ได้เศร้าเสียใจหนักเหมือนช่วงแรกๆ แต่ทุกครั้งเวลาที่ปล่อยใจคิดถึงเรื่องของเขา มันมังมีอารมณ์น้อยใจ เสียใจ มันยังวางว่าเขาเป็นเหมือนคนอื่นไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนูต้องพิจารณาอย่างไรคะ เพื่อให้ปล่อยวางเขาได้จริงๆ ขอหลวงพ่อเมตตาสอนอุบายวิธีพิจารณาด้วยเจ้าค่ะ
ก็มองเป็นเรื่องเดียวกันกับที่เราดูในดูในภาพยนตร์ดูในละคร ชีวิตเราก็เป็นโรงละครโรงใหญ่ ก็ให้มองว่าเราก็เป็นตัวละครตัวหนึ่ง เพียงแต่ว่าเรายังไปเอาจริงเอาจังกับมันอยู่ เราต้องทำตัวเราให้เป็นเหมือนคนดู คนดูละคร แล้วก็ดูว่าตัวละครก็มีได้มีเสีย มีดีใจมีเสียใจเป็นธรรมดา เพราะไปยึดไปติด ถ้าไม่อยากเสียใจ ก็อย่าไปยึดอย่าไปติด ปล่อยให้เขาเป็นไปตามเรื่องของเขา เขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขา เขาจะรักเราไม่ไม่รักเราก็เรื่องของเขาไป ถ้าเราไปหวังให้เขารักเราแล้วเขาไม่รักเราเราก็จะเสียใจ
คำถามจากคุณใบหยกค่ะ จากการปฏิบัติลูกรับรู้มาแบบนี้เจ้าค่ะ ไม่มีอะไรเที่ยงแม้กระทั่งจิตใจเรา ที่ว่าสงบ เมื่อวานลูกยังเห็นอารมณ์ไม่พอใจที่ซ่อนอยู่ในนี้ หลบอยู่หลังธรรม คือกิเลส ลูกควรทำอย่างไรต่อเจ้าค่ะ พระอาจารย์กรุณาชี้แนะด้วยเจ้าค่ะ
ก็รู้ทันแล้วปล่อยวาง ไม่ต้องไปมีอารมณ์กับมัน มันจะสงบก็รู้ว่ามันสงบ มันไม่สงบก็รู้ว่ามันไม่สงบ อย่าไปอยากให้มันสงบ เวลามันไม่สงบก็อย่าไปอยากให้มันสงบ อยู่กับมันไป หรือถ้ารู้วิธีทำให้มันสงบก็ทำไป เช่นใช้สติบริกรรมพุทโธไป เดี๋ยวมันก็สงบได้ แต่อย่าไปมีความอยากกับกับจิตใจ จิตใจมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ถ้าเราไม่อยากจะทุกข์กับมันก็ให้รู้เฉยๆไป ถ้าเราอยากจะควบคุมมัน ถ้าเรามีสติเราก็ใช้สติใช้ปัญญาควบคุมมันได้
คำถามจากคุณพิมรวิค่ะ ช่วงเริ่มนั่งสมาธิจะฟุ้งควรทำอย่างไรให้สงบง่ายคะ
ก็มีวิธีหนึ่งก็คือใช้การสวดมนต์ไป สวดมนต์ไปก่อน สวดไปเรื่อยๆจนกว่าความฟุ้งจะหายไป แล้วค่อยกลับมาบริกรรมพุทโธหรือดูลมหายใจต่อไป